แท้งสามร้อยที่แฝดสยองใฝ่ฝัน ตอนนี้เราก็จะเอารถไปเซอร์ไพรส์แฝดแล้ว
เวลาได้ละ
ลืมตา
เอ้ยอะไรอ่ะ แท้งเหรอ <laughs> ดูดิครับทุกคนมันเหมาะสมกับผมขนาดไหน อุ้ยไหวดีไหวดี
อุ้ย อุ้ยทุกคนเราอยู่บนรถแล้วทุกคน ทุกคน โอ้โห เสียงมันอลังการขนาดนี้เลยเหรอ รถใหม่เนี่ย คาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะคุณแม่ แม่มาด้วยนี่ เราจะเอารถไปเซอร์ไพรส์แฝดสยองกันค่ะทุกคน อ้าว อันนี้ไม่ได้เปิดคลิปงั้นเปิดคลิปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่องแฝดสยองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถคันใหม่ รถ tank สามร้อยที่แฝดสยองใฝ่ฝัน ตอนนี้เราก็จะเอารถไปเซอร์ไพรส์แฝดแล้ว ถ้าใครอยากเห็นรถแบบชัดๆ รอดูนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน อ่าทำไงวะเนี่ย ถอย นี่ กล้องชัดมากทุกคน กล้องชัดเหมือนกันเนี่ย กล้องชัดมากอะแม่ว่ามันจะตื่นเต้นปะ
ตื่นดิ
รู้ว่ามันร้องว้าวอะร้องว้าวเลยอะทำซ้อมเป็นยูทูบเบอร์หน่อย
โหแม่งโหแม่งนะ แฝดน่าจะชอบแหละ ขนาดวันนั้นไปอ่ะ
มันพูดตั้งแต่แบบตอนเปิดตัวแล้วอะ
ใช่
ไม่คิดว่าจะได้
จะได้
คิดว่าแฝดสยองจะต้องตกใจแม่เดี๋ยวแผนของเราคือ เดี๋ยวบิวจะเอารถไปจอดข้างล่างก่อน แล้วแม่ก็ขึ้นไปเรียกบัวบานะ
ได้
แล้วให้บัวบามานั่งหันหลังอย่าให้มานั่งหันหน้าออกถนน
เย่
แล้วเดี๋ยวบิวจะขับรถไป
ได้
ให้มันเห็นตอนขับเข้าไปด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ จะได้เห็นเห็นถึงความ ยิ่งใหญ่ของรถคันนี้ เดี๋ยวไปดู react แฝดสยองกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนรอติดตามต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูคลิป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วย
ไปเรากำลังจะไปบ้านแฝดสยองละ
ทุกคนอีกร้อยอีกร้อยสองร้อยเมตรก็จะถึงบ้านแล้วว่ะตื่นเต้นอ่ะ
จะถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจอดหน้าบ้านก่อน แอบแอบก่อน แล้วแม่ไปเรียกน้อง
จอดตรงนี้เหรอ
ใช่ ขับรถได้ปะ
เอ๊ะ ได้ดิ เดินเดินไป
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้แม่ ไปเรียกบนบ้านแล้วก็จะให้ออมไปแอบถ่ายเก็บ reaction นะคะทุกคน เราทำงานเป็นกระบวนการมากสามสาว Powerpuff Girl
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกล้งแฝดกัน เดี๋ยวจะไปเรียกแฝดก่อนนะ
อ่าแม่มีแผนว่ายังไงบ้างคะ
ก็จะเซอร์ไพรส์บอกว่าแม่ซื้อรถให้อะไรประมาณนี้
เออ ไม่รู้ไม่
ใช่แม่ซื้อรถให้เดี๋ยวไปเรียกแฝดมาก่อนรถใฝ่ฝันเขาเลยคันนี้เขาอยากได้มาตั้งนานแล้ว
แท้งสามร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแท้งสามร้อย อ่ะเดี๋ยวไปเรียกแฝดก่อน
พี่แฝดจะทำอะไรอยู่นะ
ไม่รู้เลย ไปกันเลย ไปกันเลย ไปขึ้นบ้านแฝดกัน อยู่ป่ะเนี่ย ต้องอยู่สิ โบ๊ตบาส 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 ไหนล่ะ อยู่ไหนอะโบ๊ตบาส อยู่ไหนอะ ออกมานี่หน่อย
ว้าวถ่ายอะไรกัน
อะไร
ออกมาออกมา
ออกมาออกมา
ถ่ายอะไร
เออ มามาออกมา มา มาคุยกับแม่หน่อยดิ
ถ่ายอะไรอ่ะ
อะไร ก็อยากถ่ายคนหล่ออ่ะ
ถ่ายอะไร
นานๆคนหล่อมาทีนึง นั่งนี้ก่อน มาคุยอะไรกับแม่หน่อยเร็ว
แปลกๆหล่อนมีพิรุษนะเนี่ย ฮะ
คุยอะไรกับแม่หน่อย
ทำไม
เออ นั่งก่อนให้ คุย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 
ทำอะไรอ่ะ
บิวขึ้นมาบิวขึ้นมา
นั่งนั่งนั่ง หลับตาด้วยหลับตา
เออ หลับตาด้วย
หลับตา
หลับตาด้วย
หลับตา
นี่นะทุกคนตอนนี้ก็แม่โทรมาแล้วเมื่อกี้บอกว่าให้ขึ้นไปเลย ไปกัน เราจะไปกันนะทุกคน ว้าวตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ่ายอะไรอ่ะหล่อนมีพิรุธ
ตื่นเต้นปะ
ไม่ ไม่รู้ถ่ายอะไรเนี่ย
แกล้ง
แกล้งก่อน
แกล้งทำไม
แกล้งเอากิ้งกือ
เฮ้ย
อ่าเธอแกล้งก็เดี๋ยวหลับตาให้ก็ได้อีดีอีดีก็ถ่ายนะแล้วบิวไปไหน
ฮะ
บิวไปไหน
บิวก็อยู่นี่แหละ
บิวอ่ะ ใช่เหรอ
บิวเดิน เออบิวหยิบเงินอยู่
อ๋อบิวกำลังไปหยิบเงินมา
กรูซโอเค
อ่ามาละบิวมาละทรงนี้บิวมาละ
ลืมตาแล้วนะ
เดี๋ยวบิวขน
อย่าเพิ่งลืมอยู่
เดี๋ยวบิวขนตังลงจากรถแล้วอย่างเงี้ยได้ยินเสียงรถแล้วเดี๋ยวบิวขนตังลงจากรถ
ทำไมบิวมันหยิบตังช้าอยู่วะช้าไม่ทันใจเลย
ไม่ใช่แล้วถ้า ถ้าบอกว่าหยิบตังนี่ไม่ใช่ตังแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ตังแล้ว
ว้าวตังเยอะมากตังเยอะมากอ่ะ
ไอ้ตังจริงเว้ยตังเว้ยตังเว้ย ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวไปหาไอ้นี่ก่อนไอ้ตัวตะปาดตัวนึงก่อน
ไม่กลัวแล้วเลิกกลัวแล้ว
จริงเหรอ เวลาไหนละ
ลืมตา
เอาอะไรอ่ะ แทงเหรอ เฮ้ย รถใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเอาดี อันนี้เอาจริงดิ
รถใคร รถใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะเอาดีซื้อซื้อมาจริงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ป้ารถมาใหม่เหรอ
เฮ้ย เอาสรุปมาเลยว่าอันนี้ซื้อของให้ใช่ไหม
เอา รถมันจอดอยู่บ้านใครก็ต้องเป็นของคนนั้นปะ
อันนี้ซื้อมาแล้วเหรอ
เอา
ถึงว่าจะให้จะแบบว่าขอไปดูที่ศูนย์ไม่ให้ไปดูสักที
เนะ
แต่อันนี้เคลียร์กันก่อนนะไม่เอาแบบว่าเอ้ยซื้อซื้อแบบว่าซื้อให้แล้วดาวเองไม่ใช่นะอย่างนี้ไม่ถูกนะ
อะ เอ้ยรถแม่
ดูดิครับทุกคนมันเหมาะสมกับผมขนาดไหน
ไปดูข้างในดีกว่า
อันนี้คือเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งคุยก่อนคุยก่อนคุยกับบิวก่อนให้ให้เขาดูข้างในอันนี้คือยังไงไปออกมาวันไหนยังไง
วันนี้เลย
อ๋อที่คือให้กลับระยองมาให้มาทำธุระนี่
ใช่เนี่ยธุระ
คือ อ๋อนี่คือธุระไปออกมาวันนี้เหรอแล้วไม่ชวนเลยจะได้ไปแบบว่าถ่ายรูปที่ศูนย์
ใจ เอ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
<laughs> ป้ายระยองด้วย เจอมาแล้วด้วย
เออเจอแล้วอะไรดูสิ
เป็นไงสีโดนใจ
ไปออกมาวันไม่อันนี้คือแม่ซื้อให้ใช่ไหมเอาดีๆเลยเหรอจะได้ขอบคุณแบบงามๆไง
ไม่ได้นะ
สวยไหมล่ะ
โคตรสวยอ่ะคันจริงโคตรใหญ่อ่ะเนี่ยที่ผมพูดไว้ไงเนี่ย
แจ่มอะแจ่ม
แท้งสามร้อยคันนี้แหละแหมแล้วแบบว่าบิวไปไปดูไปดูไปดูที่ศูนย์กันไปดูที่ศูนย์กันไม่ไม่ให้ไปสักทีดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ่ะดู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 
โคตรกว้าง เออขอลองนั่งหน่อยได้ไหมอ่ะ
ถ้าเราเนี่ยแกล้งแกล้งไปลองนั่ง
ได้
ฮะลองลองนั่งลองนั่งสิ
ลอง นิ่มมาก
ใช่เหรอ
ใช่
คือถ้ามันไม่ไม่แบบว่าชวนไปแบบปิดตาไปที่ศูนย์เลยอ่ะ
มันมันจะไม่ค่อยเนียนที่นี่มัน
ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
เหมาะกับผู้ชายอย่างเรา
เย็ด
มันเหมาะจริงๆ
ว่าที่รถคันใหม่
ธรรมดาเฮ้ยมันเหมาะว่ะไอ้บาสมันเหมาะจริงว่ะอันเนี้ยอันนี้มันทางของเราเลยว่ะ โอ้กระจกก็ใหญ่ บานก็ใหญ่
ทำเรื่องมอบกุญแจดู
เฮ้ยไปยืนหน้ารถต้องยืนหน้ารถคอนโซลหน้าคือสวยจัดเลยนะดูดิ เนี่ย สวยจริงตัวนี้คือขับสี่ใช่ไหม
ฮะ
ขับสี่ใช่
ขับสี่
โอเค ตัวท็อปขับสี่อ่ะโอ้โหจับมือจับมือจับมืออันนี้ผู้ร่วมขบวนการกับแม่ใช่ไหมรู้ไม่ใช่คนจ่ายแต่ผู้ร่วมขบวนการผมก็ดิวด้วย ไหนเนี่ยแม่แม่ทำพิธีส่งมอบกุญแจหน้ารถก่อนเลย ไหนส่งมอบกุญแจก่อนส่งมอบกุญแจเฮ้ยมารับมอบกุญแจก่อน
มากุญแจก่อนแล้วมากุญแจก่อน
แบบเป็นทางการอันนี้คือสรุปของโบบาสแล้ว
ฮะ สรุปเออเอ้ยรถแม่ไม่ให้ยืมไม่ให้ยืม
คือให้ ให้ให้ขับกลับเลยนะ
แม่แม่เออเออไม่ให้ยืมก่อนไม่ให้ยืม
ให้ขับขับกลับรังสิตแล้วนะ
เอ้ย
ขับเลยนะอุ้ยขอบคุณครับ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 อุ้ยไหวดีไหวดีโอ้ขอบคุณครับ ครับอืมอันนี้คือส่งมอบกุญแจแล้วใช่ไหม
ใช่
คันนี้เท่าไหร่ล้านสอง
ล้านสอง
ล้านสอง
ใช่
ซื้อให้ พูดสิ
ซื้อให้
โอเค
ซื้อให้
<laughs> ไม่มีการว่าไปผ่อนต่อไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ต้องผ่อนต่อแน่นอนค่ะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องผ่อน
อ๋อทำไมเอาดีๆถ้าให้ผ่อนต่อก็บอกว่าผ่อนต่อจะได้ไม่ต้องมาคิดเยอะ
คันนี้รับรองสาบานว่าไม่ต้องผ่อนต่อ
เฮ้ยปิดตู้
หายนี่อะไรวะ
ปิดตู้
ติดล้อมาให้ด้วยเหรอ
แน่นอนนี่ ไปจัดการที่ศูนย์วัน วันเรียบร้อยแล้ว
ไม่ถามอะไรเลยแต่สวยแต่สวยร้านนี้สวยนี่วัยรุ่นนะเนี่ยออกจาก
สวยปะล่ะ
แน่นอน
ศูนย์ก็เปลี่ยนล้อคือรู้เลยว่าลูกชอบแต่งรถไง
ใช
ใช่
่
มันจะได้จบทีเดียว
ไหนไหนไหนลองหน่อยนี่ขอขับหน่อยดิขอขับหน่อย โอ้โหดูเกียร์ดิ โคตรเหมาะสมอ่ะ คือไงเนี่ย
อันนี้กดเออแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่เคยได้ test drive ด้วยไม่ยอมให้ไป test drive สักที
มันเหมาะเนาะเหมาะกับบ้านเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนต้องต้องบีบแตรก่อนบีบแตรสามครั้งก่อนก่อนขับ
อ๋ออยู่ใจซะด้วยอ่ะ
อ่า มีกล้องมีกล้องรอบคันว่ะ
กองรอบคัน
อุ้ยโคตรนิ่มอ่ะพวงมาลัยพวงมาลัยโคตรนิ่มอ่ะ
ไฟเลี้ยวอยู่ทางขวานะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอามาถือดิ ลูกชายคันใหม่ของเราแล้วทั้งนั้นคันนี้ ก็คือแล้วบิวขับฮาวาขับอะไรแล้วกันนะเดี๋ยวบิวขับคันนี้ขับลังสิต
เฮ้ย เฮ้ย
ชัดมาก
ชัดจัดอะกล้องโคตรชัดอะ เฮ้ยคันนี้เราต้องตั้งชื่อว่าอย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ยรถสูงว่ะรถสูงว่ะ
แบบทัศนียภาพมันดูแบบมอง
จริง เฮ้ยเนี่ยเนี่ยพอขับรถเงี้ยรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ
เออ
จริงด้วยเนี่ยดูแบบแบบ
ดูดิ ปุ๊บโอ้โหกระจกมันบานใหญ่มาก
ข้างหลัง
คือเราหมดยุคแบบว่าขับเก่งแล้วอะ
สาวนั่งได้แปดคนเลยมั้ง
เฮ้ยไม่รับสาวคันนี้คันนี้ไม่รับสาวแล้วอันนี้บอกต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าเราตั้งใจจะเอาอยู่แล้วนะ TANK สามร้อยอะแต่เหมือนว่าบิวนี่คอยขัดขวางไว้ว่ายังไม่ให้ไปจองนาทีคอยคอยบอกว่าจองจองก็แบบว่าเขารอรถกัน สองสามเดือนอะไรเงี้ยก็แบบพูดมาพูดขู่นู่นขู่นี่สักทีไม่ได้ไปดูสักทีอ๋อก็คือสรุปว่าวางแผนกับแม่ไว้แล้วคือจองไว้แล้วโคตรเหมาะอ่ะจริงเหมาะจังเหมาะจริงเหมาะจังอ่ะ เอาละครับคันนี้เราจะไปเยือนรังสิต <laughs>
โอ้โหวิวโคตรได้อะ
โคตรดีอ่ะคือโคตรดีอ่ะ โคตรดีอ่ะ
เป็นไงแจ่มไหม
แจ่ม
แจ่มปะ
แจ่ม ก็ก็แรงอยู่นะ
ใจไหม
ถูกใจดิ
ใจอะ
เอาอีกคันมาทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาคือป้าอยากเอาด้วยอีกคันนึง
เออป้าเอาอีกคันนึงป้าบอกป้าจะบอกเอาอีซูเปลี่ยนละป้าจะเอาอีซูเปลี่ยนละ
ฮะ โอ้ย
เอ้าใครของรถบิวอ่ะ
อืม ฮะ
ใครของรถบิว
อ้าว
ใคร
ไอบิวไอของรถบิวอะ
ฮะ
ไอของรถบิวอะ
เออแล้วใครขับมา
ดูดิใครขับ
น้าดิชัวร์โอ้ยนวดขาก่อน
นวดขา
นวดขานวดขานวดก่อนนวดนวด
นวดขาเออกำลังเมื่อยพอดีเลย
ผมเปลี่ยนล้อให้น้องอ่ะ
โอ้แน่นอนเลยแม่ดูแม่เลือกแจ๋วไหม
แจ๋วแจ่มอ่ะลายโคตรเท่
เท่เลยอ่ะ เออเท่ดีแม่มันยังวัยรุ่นอยู่ดิ
จริง จริง
เออ
วัยรุ่นวัยรุ่น
แม่ยังวัยรุ่นอยู่เลย
น้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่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 
บีบมา
น้ามาเอารถคืนน้ามาเอารถคืน
ฮะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านน้าแล้วเราก็จะมาขอยืมรถน้าที่เพิ่งออกมาเป็นรถที่โบ๊ตบาสอยากได้พอดีเราก็จะเลยเอาไปแกล้งแฝดหน่อยนี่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  นี่น้าอยู่ที่รถพอดีนี่คือเจ้าของรถตัวจริงนะคะ นี่ น้าเดี๋ยววันนี้ขอยืมรถหน่อยนะจะเอาไปแกล้งโบ๊ตบาส
ได้เลยครับ
โอ้โหรถเท่ว่ะ ดูดิคน หวาย
นี่สตาร์ทตรงนี้
โอเครถนะ โอเค
ผมครับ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 
อุ้ยไหวดีมึงไหวดีฮ่าฮ่าฮ่าดูดิครับทุกคนมันเหมาะสมกับผมขนาดไหนโคตรเหมาะอ่ะจริงเหมาะจังเอาละครับคันนี้เราจะไปเยือนรังสิต
โดนละ
โดนแล้ว
โดนละ
โดนแล้ว
รถน้าเหรอ โอ้ยนวดคืนเลยนี่นวด จบกัน โอ้ โอ้นึกว่าอยู่แปลกๆแล้วซื้อรถทำไมไม่พาไปด้วยไอตอนนั้นก็ไม่ได้นึกว่าแปลกอะไรหรอกดีใจอยู่
หนาแกล้ง รถเราแหละ
น้าแกล้งเขาเนี่ย
นาแกล้ง
รถน้าอยู่นู่น
อ่านู่นอันนู้นรถน้าอันนี้รถเราอันนี้แกล้งอันนี้แกล้งเขาเนี่ย จะมาแกล้งกันดิ อย่ามาแกล้งกันดิเอายังไงเนี่ย
สรุปว่าใคร
ฮะ
รถน้า จริงๆไปขอยืมมาจากที่บ้านนะเนี่ย
เอาน้าออกรุ่นนี้เหรอ
เออ
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที
โอ้ทำไมน้าใจตรงกับผมบ้านเลยอะเสียงเพลงเศร้าภาพดำมาแล้วตอนเนี้ยเนี่ยภาพดำคู่กับรถเลยเราลอยไปแล้ว น้าขายต่อไหมละเออแต่ล้อหมุนแล้วต้องราคาลดลงแล้วนะจบกัน ไอเราก็เชื่อหมดใจเลยป่ะ
ความหวังนั่งน้ำตาริน
ระยอง
ระยองอ่ะไอเราก็เชื่อสุดใจเลยมามาออกที่ระยอง
ดูบอกอะไรดูบอกแล้วนะว่าบักว่าบ้าไม่ต้องผ่อนต่อ
เอออยากผ่อนแล้ว ให้ผ่อนเถอะจริง ขอผ่อนเถอะ จบกันลูกรักเอาไปคืนไปเลยงอนว่ะ
ไม่อันนี้ให้เอาให้ test ไงเนี่ยอยาก test drive ใช่เหรอให้ test เลยเนี่ย
test ไปแล้วเมื่อกี้ไง
นี่ไงอยากให้ test drive
ก็รู้ลูกน้าใช่ไหม
รถนะ
ใช่ จบแล้ว เศร้าเลย
ก็ปิดคลิปได้เลย
สนุกกันมากใช่ไหมล่ะที่เล่นกับความรู้สึกคนอื่น
ทุกคนสนุกปะ
คอมเมนต์กันมาเถอะถ้ามาเล่นกับความรู้สึกผมอย่างเงี้ย มีแต่คนชอบเล่นกับความรู้สึกอะ
โน่นโน่นความจริงอยู่ตรงนู้นไปโน่นความจริงอยู่ตรงนู้นโน่นความจริงอยู่นู่น
อ๋อคันนี้เราเนาะโคตรบึกบึนอ่ะจริงมันเป็นอะไรที่เหมาะกับพวกเราจัดเลยอะ เราได้แค่ยืนมองไกลๆแล้วอ่ะ
อ่ะ งั้นก็จบคลิป
นี่มองไกล
จบคลิปเลยนะเอาจริงๆคันนี้ก็เป็นคันที่พวกผมอยากจะอยากจะซื้อแนวนี้แหละอ่าไม่ไม่แน่ไม่ไม่แน่ไม่นอนว่าจะคันแบบเป็นรุ่นนี้ไหมแต่
แต่แต่เล็ง
เล็งไว้ว่าเป็นรุ่นนี้
สีดำด้วย
เออ
แล้วแบบมาเนียนกิ๊บ สีดำเลย
ไฟแดงด้วย
ป้ายแดงด้วยตัวท็อปขับโฟร์ขับสี่ด้วยโอ้โหเป๊ะ โอ้โหเปลี่ยนล้อมาโคตรสวยเนาะ
ไป
เมื่อกี้เรายืนมอง
ไปดู
เมื่อกี้เรายืนมองกันใกล้ๆอยู่ตอนนี้เราได้แค่มองไกลๆ
ไม่อยากไม่อยากเป็นแบบ เราไม่ใช่เจ้าของไง
ตัดคลิปไป
หน้า
ปึ้ง
ฮ่าฮ่าฮ่าดูดิครับทุกคนมันเหมาะสมกับผมขนาดไหน
หน้าแบบ ฮะ น้ำเอารถคืน
น้ำเอารถคืน
ฮะ
โอ้โห
สรุปก็คือแกล้ง
รถนะ
สรุปคือแกล้งกัน
ใช่รถนะ
รีรีวิวรถแล้วก็
ความจริงเลยคือรถนะ
มาดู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  มาดู
ทำไม energy ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย
อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้า
ใช่เบาะไฟฟ้าปรับสามทิศทาง
เนี่ย
มีเบาะนวดด้วย
จริงเหรอ
จริงผมดูรีวิวมาผมจะซื้อผมก็รู้หมดแหละ
เอาเอารถน้าเข้าไปล่มดีกว่า
ได้ครับได้ครับบ้าถอยถอยถอย
นี่ค่ะเจ้าของรถตัวจริง ทุกคนแผนเราสำเร็จมากๆทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เห็นคนแบบว่าเสียใจแบบเนี้ยบอกเรามาได้เลยเราจัดให้อีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย